เขาเร็วแบบปีก ยิงแบบนักล่า และจ่ายบอล killer pass แบบ playmaker นี่คือกองหน้าหมายเลข9ครับ ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร และไม่มีใครแทนที่เขาได้ครับ และเขาคือโรนัลโด R9 ชายผู้ที่ทำให้ฟุตบอลนั้นดูเหมือนเวทมนต์ วันนี้ไปฟังเรื่องราวของเขากันครับ ร่างทองมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิปวิเคราะห์ปีร่างทองของนักเตะกันครับผมวันนี้ครับเรามาคุยกันถึงสุดยอดกองหน้าเบอร์ 9 ทีมชาติบราซิลครับคู่ที่เหมือนกับเป็นกองหน้าอมตะตลอดกาลครับที่ไม่ว่าจะถูกจัดอันดับว่าใครคือกองหน้าที่ดีที่สุดของโลกโรนัลโด R9 ต้องมีชื่อติดอยู่ในนั้นครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมเราถึงยังติด top 10 กองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกอยู่อย่างนั้นครับผม และก่อนฟังนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับผมกดหัวใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแชร์กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับผมและบอกว่านี่คือช่องใหม่ของผมนะครับผมร่างทองครับไปฟังกันเลยครับ ถ้าคุณได้ทันดูฟุตบอลในยุค 90 นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ครับโรนัลโด R9 ครับหรือที่แฟนบอลบ้านเราเนี่ยชอบเรียกเขาว่าโล้นทองคำนั่นเองครับเขาคือกองหน้าที่เร็วแบบปีกครับเทคนิคแบบจอมทัพและยิงประตูแบบเครื่องจักรหลายคนบอกว่าถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับโรนัลโด R9 เนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับและวันนี้ครับเราจะพาไปรู้จักปีร่างทองของเขาครับช่วงเวลาที่เขานั้นเก่งที่สุดและช่วงเวลาที่ทุกอย่างค่อยๆพังลงไปครับ โรนัลโด R9 เนี่ยเขาเกิดในครอบครัวยากจนนะครับผมที่เมืองเบนโตฮิเบโรครับแต่พรสวรรค์ของเขาเนี่ยโดดเด่นเกินกว่าเด็กทั่วไปตั้งแต่เด็กในยุคนั้นครับตอนอายุ 16 ปีนะครับเขาเล่นให้กับครูไซโลเขายิงคนเดียวไป 5 ประตูในเกมเดียวด้วยนะครับและในเวลาไม่กี่เดือนเขาก็ได้ติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่โรมาริโอนะครับตำนานนักเตะบราซิลนะครับได้บอกกับโค้ชว่าโค้ชพาเด็กคนนี้ไปบอลโลกปี 94 ด้วยเถอะเชื่อผมเอาติดไปด้วยลงไม่ลงไม่รู้ช่างมันแม้ว่าในบอลโลกครั้งนั้นนะครับโรนัลโดเนี่ยจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับแต่เขาก็ได้แชมป์บอลโลกมาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุ 17 ปีนะครับผมจากการติดทีมชาติบราซิลชุดนั้นไปด้วยครับหลังจากนั้นเนี่ยโรนัลโดเนี่ยก็ถูกจับตามองในวงการฟุตบอลบราซิลมาตลอดนะครับผมว่าเขาคือดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็พูดง่ายเหมือนเป็น wonderkid ของในยุคนั้นนะครับผม พอหลังจากฟุตบอลโลกปี 94 ครับโรนัลโดเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่ในยุโรปนะครับผมกับสโมสร PSV ไอน์โฮเฟนครับที่นั่นนะครับเขายิงไป 42 ประตูจากการลงสนามเนี่ย 46 นัดใน 2 ฤดูกาลครับแต่ว่าจุดพีคจริงๆครับมันคือฤดูกาล 1996-1997 กับบาร์เซโลนาครับซึ่งเป็นฤดูกาลเดียวครับที่เขาค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้ครับผมตอนนั้นเนี่ยโรนัลโดเนี่ยอายุแค่ 20 ปีครับเขายิงไป 47 ประตูจาก 49 นัดรวมทุกรายการครับและยิงประตูคนเดียวจนพาบาร์ซ่าชนะหลายแมตช์แบบแบกทั้งทีมครับเขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของโลกจากฟีฟ่านะครับผมและได้บัลลงดอร์ในปี 1997 ซึ่งในปีนั้นเองนะครับเขาได้รับฉายาจากทั่วโลกนะครับว่าเป็น The Phenomenal ครับซึ่งเหตุมันเกิดจากฟอร์มของเขานั้นเนี่ยว่ากันว่ามันเป็นนักเตะที่เหนือมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งสปีดทั้งการเลี้ยงบอลและการจบสกอร์จุดเด่นของโรนัลโด R9 ครับที่แฟนบอลยังจำได้จนถึงวันนี้ครับนั่นคือความเร็วที่เหลือเชื่อการลากบอลจากกลางสนามไปถึงกรอบเขตโทษแบบไม่ต้องรอใคร ท่าลากเลื้อยแบบโยกหลอกหรือสับขาหลอกที่เป็น signature ของเขา อันนี้มีเรื่องเล่านะครับในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับตอนฟุตบอลโลกปี 2002 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือว่าปี 98 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมาร์เซเดซยี่เมื่อก่อนนะครับผมเป็นหนึ่งในกองหลังจอมแกร่งของฝรั่งเศสนะครับต้องประชุมแบบกับเพื่อนนะครับบอกว่า โหยโรนัลโด R9 สับขาโคตรเร็วเลยแบบเขาใช้เสียงว่าฟุบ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 มันสับขาแบบฟุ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 บแบบคือถ้าทุกคนได้ทันดูโรนัลโดนะครับผมก็น่าจะรู้ว่าโรนัลโดเนี่ยถ้าได้สับขาหลอกทีไรเนี่ยกองหลังนี่ขาตายตลอดครับไม่รู้ทำไมเหมือนกับว่าตาลายกับการสับขาหลอกของโรนัลโดจนแบบขาแข็งก้าวไม่ออกแล้วทันใดที่มีสติปุ๊บโรนัลโดแตะบอลหนีฟึบหายไปเลยและหลุดเข้าไปยิงประตูนั่นนะครับคือโรนัลโด R9 นอกจากนั้นครับเขายังมีการทำประตูหรือยิงประตูที่เฉียบขาดนะครับผมเขายิงได้ทั้งสองเท้าและที่สำคัญเขายิงได้จากทุกมุมนี่แหละครับคือความพิเศษของโรนัลโด R9 และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากการยิงประตูที่แม่นนะครับนั่นคือการแตะหนีผู้รักษาประตูแบบนิ่งๆก่อนจะเข้าไปยิงเสาแรกหรือว่าเสา2โรนัลโด R9 เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความนิ่งครับในการดวล1ต่อ1ของผู้รักษาประตูครับผมอันนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเหมือนกันนะครับว่าโรนัลโด R9 เนี่ยตอนที่เขาเป็นประธานสโมสรเรอัลบายาโดลิดนะครับผมอันนี้คือเขาเล่าให้กับเดลเปียโรฟังมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะเดลเปียโรก็ถามว่าเฮ้ยโรนัลโดไอตอนที่เอ็งเป็นประธานสโมสรน่ะเอ็งเจอปัญหาอะไรบ้างวะโรนัลโดก็บอกว่าโหมีดิเพื่อนมันมีอยู่เกมนึงเว้ยตอนที่ไปนั่งดูในสนามเนี่ยอันนี้คือพูดเป็นภาษาบ้านๆนะกองหน้าทีมข้าเว้ยแม่งโหยิงไม่ได้เลยดวล1ต่อ1กับโกก็ยังยิงไม่ได้อะแบบหลุดเดียวๆไปก็ยังยิงประตูไม่ได้จนข้าหงุดหงิดอะพักครึ่งปุ๊บข้ารีบลงไปที่ห้องแต่งตัวเลยไปสอนในกองหน้าคนนั้นว่าเฮ้ยเวลาเอ็งหลุดไปเนี่ยเอ็งต้องใจเย็นๆต้องนิ่งหาจังหวะแล้วค่อยยิงอย่าไปใจร้อนอย่าไปโลกซึ่งแทนที่กองหน้าคนนั้นเนี่ยจะรับฟังแล้วไปทำตามนะเขากลับพูดสวนกับโรนัลโดว่าก็ใช่สิคุณคือโรนัลโด R9 นี่ นึกออกไหมคือกองหน้าการยิงแม่นน่ะมันฝึกกันได้ครับแต่ว่ากองหน้าที่มีจิตใจที่เยือกเย็นหรือมีความนิ่งในการดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตูเนี่ยมันหาได้ยากมันเหมือนเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งหรือเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของกองหน้าที่ดีหรือว่าที่เก่งคนหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าใครคิดเหมือนผมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับผมอันนั้นคือเรื่องเล่าครับเขาบอกว่าความนิ่งเนี่ยเมื่อดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตูนะครับผมมันมีการวิเคราะห์กันของนักวิเคราะห์ต่างประเทศนะครับที่ดูโรนัลโดเล่นเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเขาดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตูเนี่ยมันเหมือนทุกอย่างรอบตัวของเขาแบบช้าลงอารมณ์แบบ The Flash อะความเร็วของเขามันทำทุกอย่างช้าลงแล้วมันทำให้เขามีเวลาคิดที่แบบว่าจะยิงไปมุมไหนให้ผู้รักษาประตูรับยากนั่นเองนะครับนั่นคือโรนัลโด R9 ครับและที่สำคัญครับนั่นคือการใช้ร่างกายในการบังบอลและเบียดกองหลังระดับโลกได้ทั้งยุโรปและในทีมชาตินั่นคือความสุดยอดของโรนัลโด R9 ครับผมเรียกได้ว่าณตอนนั้นนะครับเขาคือนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะครับผมในยุคนั้นทีนี้ครับหากจะเลือกปีที่เขาอยู่ในฟอร์มที่พีคและร่างทองที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยครับนั่นก็คงเป็นปี 1996 1997 ครับที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนานั่นเองนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขการยิงประตูที่ถล่มทลายนะครับผมแต่ยังรวมถึงวิธีการเล่นที่ทำให้โลกเนี่ยต้องหยุดดูเขาทุกจังหวะที่เขาได้บอลเนี่ยมันเหมือนเวลาหยุดเดินครับทำให้กองหลังระดับโลกในลาลีกาในตอนนั้นเนี่ยดูไร้ทางสู้และทำให้แฟนบอลในคัมป์นูแทบทุกคนเนี่ยต้องลุกขึ้นยืนแบบด้วยความแบบตื่นเต้นในการที่ดูเขาโชว์ลีลาในการลากเข้าไปยิงประตูครับรวมไปถึงความเร็วทักษะการลากเลื้อยการจบสกอร์ได้ถูกหลอมรวมอยู่ในร่างของเด็กวัย 20 ปีที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะหยุดเขายังไงนั่นคือเหตุผลครับที่เขาได้รับฉายาว่า Fenomeno นั่นเองนะครับผมและก็เริ่มถูกยกให้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในช่วงอายุที่คนอื่นในรุ่นเดียวกันเนี่ยเพิ่งจะสร้างชื่อนั่นคือปีที่ดีที่สุดของโรนัลโด R9 ในตอนนั้นครับแต่เอาจริงๆก็น่าเสียดายนะครับว่าในปีที่เขาพีคที่สุดนั่นคือปีที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนาเพียงแต่ว่าเขาเล่นให้กับบาร์เซโลนาเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นครับก็ย้ายออกไปนั่นเองนะครับผม หลังจากฤดูกาลเดียวกับบาร์เซโลนานะครับผมโรนัลโดเนี่ยก็ย้ายไปอินเตอร์มิลานครับด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในตอนนั้นครับเขาพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพและได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของซีเรียอาครับทุกอย่างมันกำลังพีคครับถึงจุดสูงสุดของโรนัลโดครับแต่แล้วในปี 1999 ครับกองหลังที่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดเขาได้ครับแต่สิ่งเดียวที่หยุดเขาได้นั่นคือหัวเข่าของเขานั่นเองนะครับผมในปี 1999 ครับโรนัลโด R9 เกิดอาการบาดเจ็บหัวเข่าฉีกครับและพักยาวเป็นเดือนครับและก็กลับมาเล่นนัดแรกในปี 2000 ครับและเข่าของเขาก็พังซ้ำเข้าไปอีกและคราวนี้ครับมันก็รุนแรงกว่าครั้งแรกมากๆเลยครับผมทำให้เขานั้นนะครับหายจากวงการไปเกือบ2ปีเต็มครับซึ่งหลายคนก็คิดว่าโรนัลโด R9 คงไม่กลับมาอีกแล้วครับผม จากนั้นครับก็เข้าสู่การ comeback ที่โลกไม่ลืมกับฟุตบอลโลกปี 2002 ครับหลายคนอาจจะจำได้นะครับว่าฟุตบอลโลกปี 2002 เนี่ยโรนัลโดกลับมาพร้อมกับเสียงฮือฮาครับไม่ใช่เรื่องฟอร์มการเล่นนะครับก่อนลงสนามครับแต่เป็นเรื่องของทรงผมไดโกโลที่เขาตัดในฟุตบอลโลกปี 2002 นั่นเองนะครับผมทีนี้แวะไปถึงเรื่องทรงผมกันหน่อยนะครับเชื่อหรือเปล่าครับว่าทุกวันนี้เนี่ยยังมีเด็กไทยเราเนี่ยแหละครับผมตัดทรงผมไดโกโลเหมือนกับโรนัลโด R9 อยู่ทั้งที่เขาตัดไปตั้งแต่เมื่อปี 2002 แล้วนะครับผ่านมา 20 กว่าปีแล้วยังมีคนตัดตามอยู่ซึ่งมันไม่ใช่ทรงแฟชั่นหรือทรงอะไรมันเป็นทรงที่แบบดูเหมือนทรงตลกด้วยซ้ำครับซึ่งโรนัลโดเนี่ยตัดทรงนั้นนะครับภายหลังเขาออกมาบอกว่าเขาอยากจะดึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากร่างกายของเขาจากอาการบาดเจ็บของเขาจากฟอร์มการเล่นของเขาให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสกับทรงผมของเขามากกว่าที่จะมากดดันหรือจะมาโฟกัสว่าเฮ้ยโหโรนัลโด R9 ต้องโชว์ฟอร์มแบบระเบิดระเบ้อในฟุตบอลโลกครั้งนี้เหมือนที่เคยทำได้มาก่อนเพราะว่าเขาพักมานานไงครับผมซึ่งนั่นก็เป็นวิธีที่เขาจัดการกับความกดดันของเขานั่นคือว่าดึงความกดดันไปที่ทรงผมเขานั่นเองนะครับผมนะทีนี้ครับการกลับมาในเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพในตอนนั้นนะครับผมโรนัลโด ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขายิงไป 8 ประตูครับและก็พาบราซิลคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับผมเขายิงเบิ้ลใส่เยอรมนีในนัดชิงนะครับผมและสุดท้ายก็คว้ารางวัลดาวซัลโวไปครองในทัวร์นาเมนต์นั้นครับซึ่งตามข้อมูลนะครับผมบอกว่าไม่มีนักเตะคนไหนนะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บใหญ่แล้วเนี่ยบาดเจ็บหนักๆแล้วเนี่ยกลับมาจากอาการบาดเจ็บนั้นแล้วกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้อีกครับซึ่งจากผลงานในฟุตบอลโลกปี 2002 นั้นนะครับทำให้เขาคว้าบาลงดอร์อีกครั้งในปี 2002 และหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปเรอัลมาดริดนั่นเองครับ ทีนี้ครับมาถึงบทที่เวอร์ชั่นเรอัลมาดริดโรนัลโด R9 ที่ไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเขายังอันตรายอยู่นะครับในสีเสื้อเรอัลมาดริดนะครับผมโรนัลโด R9 เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเร็วเหมือนเดิมแต่ว่าเขาก็ยังยิงได้สม่ำเสมอครับเขาทำไป 83 ประตูนะครับผมจาก 227 นัดในลาลีกาครับคว้าแชมป์ลาลีกา 2 สมัยและเป็นหนึ่งในกาลาติกอสยุคแรกของเรอัลมาดริดนะครับในฟุตบอลโลกปี 2006 นะครับเขายิงได้อีก 3 ประตูครับผมรวมเป็น 15 ประตูในฟุตบอลโลกซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นนะครับที่กองหน้าคนหนึ่งจะทำประตูได้และแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในเวอร์ชันระเบิดฟอร์มแบบในตอนปี 97 ครับแต่โรนัลโดก็ยังคงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกจนถึงวันสุดท้ายของเขานั่นเองครับ และกองหน้าในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีใครเก่งกว่าโรนัลโด R9 เนี่ยตอนที่เขาเล่นอยู่เลยเหรอจริงๆก็ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็มีสุดยอดกองหน้าหลายคนเลยแหละครับผมซึ่งถ้าใครเคยเล่น Winning ภาคแรกเนี่ยก็น่าจะรู้จักครับทั้งโรนัลโด R9 บาติสตุต้าเดลปีเอโลหลายคนครับในยุคนั้นนะครับผมที่เป็นกองหน้าเก่งๆนะครับผมแต่ว่านักเตะในยุคเดียวกันเนี่ยทั้งหมดนะครับถ้าไม่นับเฉพาะกองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นซีดานลิวันโดฟิโก้อองลีเดเปียโรลาอูลกอนซาเลสบางคนเนี่ยอาจจะมีแชมป์เยอะกว่าโรนัลโดหรือบางคนอาจจะยิงประตูเยอะกว่าโรนัลโดนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าเอาความน่ากลัวแบบกองหน้าที่กองหลังเนี่ยรู้สึกว่ากลัวใครที่สุดในช่วงเวลานั้นเนี่ยในหลายคนเนี่ยก็น่าจะตอบว่ากลัวโรนัลโด R9 ที่สุดครับผมแม้แต่เนสต้านะครับผมตำนานของกองหลังทีมชาติอิตาลีนะครับก็ยังบอกว่าโรนัลโดเนี่ยคือฝันร้ายของผมเลยครับโรนัลดินโญ่นะครับผมก็คือเพื่อนในทีมชาติบราซิลเนี่ยยังบอกว่าโรนัลโดเนี่ยคือนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยอันนี้มันโรนัลดินโญ่หรือยามาเนี่ยเด็กยาลาก็ประมาณนั้นแหละครับผมแม้แต่ซีดานเนี่ยที่ถูกยกย่องว่าให้เป็นเบอร์หนึ่งในตอนนั้นยังบอกว่าโรนัลโดเนี่ยคือนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ไม่เป็นรองใครเลยครับผมหรือว่าหลุยส์ฟิโก้ตำนานทีมชาติโปรตุเกสที่มาก่อนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่เคยคว้าบอลลงดอร์ในปี 2000 เนี่ยแล้วเป็นกำลังหลักของเรอัลมาดริดในช่วงกาลาติกอสเหมือนกันนะครับผมฟิโก้บอกว่าในเกมใหญ่ๆที่กดดันที่ต้องการคนปิดบัญชีเนี่ยโรนัลโด R9 มักจะเป็นคนถูกเลือกก่อนเสมอในความหมายของเขาคือว่าโรนัลโด R9 เหมือนเป็นผู้ถูกเลือกจากพระเจ้าอ่ะให้ยิงประตูคลายความกดดันให้ยิงประตู ผู้พาเรอัลมาดริดชนะได้อะไรประมาณนั้นครับผมนั่นคือความหมายของฟิโก้ที่พูดถึงโรนัลโดไว้นะครับหรือแม้แต่เทลลี่องลีนะครับที่บอกว่าเป็นดาวยิงที่ดีที่สุดของ premier league ในช่วงต้น 2000 ที่มีทั้งความเร็วยิงคมและมีลีลาสวยงามก็ยังบอกว่าโรนัลโด R9 คือต้นแบบของเขาและไม่มีใครเล่นได้แบบเขาอีกแล้วครับหรือแม้แต่เดลเปียโรและราอูลกอนซาเลสนะครับคือ2กองหน้าที่มีความคงเส้นคงวาในฟอร์มการเล่นที่มากที่สุดในยุคนั้นนะครับทั้งสองคนนี้ยังพูดในทำนองเดียวกันนะครับว่าโรนัลโด R9 เนี่ยเหมือนเป็นภัยคุกคามธรรมชาติส่วนอีกคนนะครับที่ถูกพูดถึงบ่อยคือริวันโดครับที่เป็นเพื่อนร่วมชาติของโรนัลโดเหมือนกันนะครับริวันโดเองเนี่ยก็มีช่วง peak อยู่หลายปีนะครับผมเป็นนักเตะที่ยิงไกลได้ยิงฟรีคิกได้และเป็นตัวฟรีในระบบได้หมดเลยครับและเขาก็เคยได้บัลลงดอร์ในปี 1999 ด้วยนะครับซึ่งเขาก็ยังบอกว่าถ้าโรนัลโด R9 ไม่เจ็บเนี่ยบัลลงดอร์ปีนั้นเนี่ยอาจจะเป็นของโรนัลโด R9 ก็ได้ครับผมและที่สำคัญนะครับผมสิ่งที่ทำให้โรนัลโด R9 เนี่ยยืนหนึ่งในใจของแฟนบอลหลายคนก็คือเขาไม่ใช่นักเตะที่แค่เก่งครับแต่เขามีภาพจำครับผมที่ทุกครั้งที่เขาได้บอลเนี่ยเหมือนทุกคนจะรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรแต่ก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ครับ โรนัลโด R9 ครับยิงไป 280 ประตูนะครับผมจาก 384 นัดในระดับสโมสรครับและยิง 62 ประตูจาก 98 นัดให้กับทีมชาติครับเคยได้แชมป์โลกมา 2 สมัย บัลลงดอร์ 2 สมัย FIFA World Player 3 สมัย ดาวซัลโวฟุตบอลโลก 1 สมัย และรางวัลส่วนตัวอีกนับไม่ถ้วนครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือเขาคือแรงบันดาลใจของนักเตะรุ่นหลังครับไม่ว่าจะเป็นเมสซี่โรนัลโด CR7 ซลาตัน อิบราฮิโมวิช เวนรูนี่ต่างก็พูดถึงโรนัลโด R9 เป็นเสียงเดียวกันนะครับเมสซี่นะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าโรนัลโดคือฮีโร่ของผมครับเขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ในสนามคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็พูดว่าโรนัลโดเป็นนักเตะที่ผมดูเพื่อเรียนรู้วิธีการเล่นในตำแหน่งกองหน้ายิ่งซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับยิ่งเป็น big fan ของโรนัลโดเลยนะครับซลาตันเนี่ยบอกว่าไม่มีใครเหนือกว่าเขาแล้ว R9 คือนิยามของคำว่าสมบูรณ์แบบแม้แต่ลูนี่เองนะครับก็เคยบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมดูคลิปโรนัลโดซ้ำๆทุกวันเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากจะเป็นกองหน้าแม้เวลาจะผ่านไปนะครับผมชื่อของโรนัลโด R9 จะถูกพูดถึงเสมอนะครับเมื่อใครสักคนหนึ่งพูดว่าเฮ้ยใครคือกองหน้าที่เก่งที่สุดตลอดกาลวะนั่นแหละครับผมโรนัลโด R9 จะอยู่หนึ่งในนั้นครับ แม้ว่าโรนัลโด R9 นะครับอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีอาชีพค้าแข้งที่ยาวนานที่สุดนะครับผมแต่เขาคือคนที่ทำให้เราเชื่อว่าหมายเลข 9 ก็สร้างเวทมนต์ได้ไม่ใช่แค่เป็นเหมือน playmaker หรือเป็นปีกพ่อมดหรือเป็นอะไรครับกองหน้าก็สร้างเวทมนต์ได้เขาคือกองหน้าที่ไม่ใช่แค่ยิงเยอะแต่ยิงแบบที่คนดูเนี่ยต้องอ้าปากค้างแบบที่ผู้รักษาประตูต้องเอามือกุมหัวหรือยืนขาตายแม้ว่าจะมีคนยิงมากกว่าครับหรือว่ามีแชมป์มากกว่าเล่นได้นานกว่าเขาแต่ถ้าเอาความครบเครื่องที่สุดในตำแหน่งหมายเลข 9 ยังไงซะหลายๆคนก็ยังยกให้โรนัลโด R9 คือเบอร์หนึ่งครับผมมันเลยทำให้เขาไม่ใช่แค่ตำนานของทีมชาติบราซิลหรือของอินเตอร์มิลานหรือว่าของเรอัลมาดริดหรือว่าของบาร์เซโลนา แต่เขาคือตำนานของเสื้อเบอร์ 9 นั่นเองครับ มีแฟนบอลหลายคนในยุคนี้นะครับบอกว่าโหใครที่ได้ทันดูโรนัลโด้ R9 เล่นในตอน peak เนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วครับที่ได้เห็นสิ่งที่ฟุตบอลเรียกว่ามหัศจรรย์นั่นเองนะครับผมซึ่งก็มันก็อาจจะเป็นอารมณ์เดียวกันของคนในยุคนั้นที่เด็กในยุคนี้ได้เห็นโรนัลโด้เล่นได้เห็นเมสซี่เล่นได้เห็นเนย์มาร์เล่นนั่นแหละครับผมแต่ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปจนถึงยุคนี้เนี่ยโรนัลโด้ R9 ก็ยังถูกยกย่องว่าให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดเทียบเท่ากับนักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโด้เมสซี่หรือว่าเนย์มาร์นั่นเองนะครับที่นี่ครับก็มีคำถามที่จะถามเพื่อนๆนะครับว่าตั้งแต่ยุคของโรนัลโด้ R9 จนถึงยุคนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามีนักเตะคนไหนที่เก่งกว่าโรนัลโด้ R9 บ้างครับถ้าคิดว่ามีเก่งกว่ายังไงเพราะอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาครับไว้พบกับร่างทองใน EP หน้าสวัสดีครับ